นะครับช่วงนี้พักผ่อนไปก่อนครับเพราะว่าพอทาง
ครับ แล้วก็ วันนิดานะครับ ชุลีครนะครับผู้จัดการมูลนิธิ เตียงเต็กตึงหรือปอเต็กตึงนะครับปอเต็กตึงนะครับที่เราตั้ง
ท่าน สมาคม มูลนิธิปอเต็กตึ๊งนะครับคุณวนิดาชุลีครนะครับและท่านศักดิ์พันชัยวิจิตร นายก สมาคมพ่อค้าประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของ ชาวตำบล บางชะนีนะครับในเขตเทศบาลตำบลบางบานของเรา นะก็ขอขอบคุณ ท่าน นายกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพื่อบันดาลให้กับทางมูลนิธิและ ทางพ่อค้าประชาชนของจังหวัดนครศรีอยุธยาจงมีความสุขคิดสิ่งใดขอสมความปรารถนาครับขอบคุณครับ เชิญครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านผู้จัดการมูลนิธิปอเต็กตึ๊ง ครับ ผมในนาม นายกสมาคมพ่อค้าอยุธยานะครับก็ได้ติดต่อ ได้รับความกรุณา มาด้วยตัวเอง ประตูหนุน ก็เคยได้รับความกรุณาจากท่าน แล้วก็ไปแจกที่อื่นมาหลายปีท่านทำกับพวกเราผมขอท่านผู้จัดการช่วย บรรยายหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ เรียนท่านนายก เทศมนตรีนะคะ เทศบาลตำบลบางบานคุณธนงเลิศปิมชราลัยนะคะแล้วก็เรียนท่านนายกสมาคมพ่อค้า พระนครศรีอยุธยาแล้วก็นอกจากนั้นท่านยังเป็นประธานของโรงเรียนประชาศึกษานะคะ คือคุณศักดิ์ดานชัยวิจิตรสองท่านนี้ปรบมือดังๆให้ท่านเลยนะคะ มูลนิธิปอเต็กตึ๊งกรุงเทพเนี่ยถ้าปราศจากซึ่งมูลนิธิประจำท้องถิ่นนะฮะเราก็คงจะทำงานไม่รวดเร็วทันใจ ตามสโลแกนของมูลนิธิปอเต็กตึ๊งต้องรวดเร็วทันใจเป็นตรงนี้นะคะ มูลนิธิปอเต็กตึ๊งเนี่ยที่จริงเนี่ยเราตั้งมาเนี่ย ปี 2553 ก็100 ปี เราจะมีการฉลองนะคะ100 ปีของมูลนิธิปอเต็กตึ๊งเนี่ยเพราะฉะนั้นระยะเวลา100 ปีเนี่ยกิจกรรมของปอเต็กตึ๊งเนี่ยมีมากมาย เราคงพูดได้สั้นๆในขณะที่เขากำลังจะจัดสิ่งของไม่เสร็จเนี่ยก็ขอพูดซะเลยว่าปอเต็กตึ๊งที่จริงเนี่ยตั้งอยู่ที่กรุงเทพ แต่เราทำงานเนี่ยทั่วประเทศเลยแล้วเผลอๆบางทีเราก็ไปช่วยน้ำท่วมต่างประเทศด้วยเนี่ยมีคณะกรรมการแค่14 ท่านในขณะนี้นะคะแต่เราไม่มีเครือข่ายไม่มีสาขา ไม่มีเครือข่ายไม่มีสาขานะคะมีแห่งเดียวในประเทศไทยกรุงเทพแต่เราทำงานไปทั่วประเทศ ตั้งอยู่ที่ถนนคนที่เคยมาจากเมืองจีนนะคะรุ่นนู้นนะคะ ถ้าหากว่าแต่ว่ารุ่นนู้นเนี่ยอายุ70 กว่า 80แล้วก็เดินทางมาเหยียบแผ่นดิน ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นเศรษฐีกันหมดแล้วเขาก็เล่าเรื่องนี้ถ่ายทอดให้น่านเนี่ยเราไปสร้างแท้งน้ำอีสานแล้วนี่เราก็ไปสร้างแท้งน้ำเนี่ยเราก็เชิญท่านมาเป็นประธานเนี่ยอยู่ณตรงนั้นได้เป็นถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเพราะคุณแม่ของท่านเคยทานข้าวต้มองค์กรต่างๆสนับสนุนปอเต็กตึ๊งแล้วเราทำไม่ได้นะคะ เราประสานงานกันตลอดท่านมีคณะกรรมการที่ช่วยประสานงานท่านนายกศักดิ์เนี่ยท่วมมารู้ว่าพระนครศรีอยุธยาเนี่ยท่วมมากกว่าจังหวัดอื่นเลยที่อื่นเขาน้ำลดหมดแล้วที่นี่ในเช้าวัน จากประชาสมาคมนี่แล้วนะสมาคมค้าของ นครศรีอยุธยามีนายในครั้งนี้เนี่ยร่วมกับทางสมาคมก็จะมีข้าวสาร1 ถุงนะ5 กิโล บะหมี่สำเร็จ นะฮะเราสององค์กรเนี่ยในพระนครศรีอยุธยาเราก็มาร่วมกันแจก แล้วก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณท่านนายก เทศบาลตำบลบางบานนะคะนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่างไรก็ตาม
ขอบคุณท่านผู้จัดการ <laughs> เคยเป็นสจด้วยกัน แต่ก็เขาก็มาเป็นนายกที่นี่ แล้วเขาก็แนะนำว่าที่นี่ที่เดือดร้อนคนไม่ค่อย มา ช่วยเหลือโดยมากฝั่งโน้นวัดจุฬาจะได้แล้วได้อีก ก็วันนี้ก็นายกก็แนะนำให้มาที่นี่ ก็หวังว่าบรรเทา ท่านในระดับหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
นี้นะครับ จะต้องเข้าแถวเรียงหนึ่งนะครับเหมือนที่เรารับกันเช่นเคยนะครับเรียงหนึ่งนะครับแล้วเดิน
เย็นนะครับใจเย็นนะครับอย่าแย่งกันครับ
ครับขอ
อย่าแย่งกันนะครับขอความเรียบร้อยนะครับขอความเรียบร้อยอย่าแย่งกันนะครับ
นะครับ
เอาใครที่ไม่เข้าแถวขอให้ยืนอยู่นะครับอย่าเพิ่งเบียดเข้ามาครับขอความร่วมมือ นะครับเขาเอาของมาแจกเราเนี่ยนะฮะ กันนะครับคือเราจะใช้เวลาในการแจกนั้นคงไม่มากนะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็คงเสร็จนะครับ
นะครับขอความกรุณา
ครับ มาคอยจับแถวที่จะมารีบเข้าแถวเรียงหนึ่งนะครับอย่าให้ซ้อนนะครับ
เอาใส่ไปเลย
นะครับอย่าเบียดนะครับค่อยๆนะครับอย่าเบียดนะครับ ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่นะครับขอความ แล้วก็ทีมงานของทาง เทศบาลนะครับช่วยจัดให้สักนิดนะครับอย่าให้เขาเบียดเสียดถ้าท่านยัง เบียดเสียดไม่ไหวก็เดี๋ยวทีหลังได้นะครับเพราะว่า จะมาเบียด เข้ามารับของตอนนี้จะเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงไปนะครับ ทีหลังได้นะครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับในการมอบนะครับ ชาวตำบลบางชะนีนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลบางบานนะครับก็กราบขอบคุณนะครับ มูลนิธิปอเต็กตึ๊งนะครับ แล้วก็มูลนิธิ เต็กตึ๊งนะครับพระนครศรีคมพ่อค้า พระนครศรีอยุธยานะครับโดยท่านประธานสั่งนะครับดาบไทยวิจิตรแล้วก็ พร้อมทั้งท่านเกื้อกูลผ่านที่ได้รับของในวันนี้แล้วก็ ตำบลบางบานนะครับที่หนึ่งนะครับที่ได้รับของวันนี้
นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีบัตรอาหารสองใบของใบทั้งสามใบนะครับทางมูลนิธิจะแจกครั้งละรอบนะครับครั้งละสองครั้งนะครับสองครั้งนะครับแล้วขอความกรุณานะครับอย่าให้เด็กนะครับเพราะว่าสิ่งของมีมาเพียงพอสำหรับท่านอยู่แล้ว นะครับ ในระหว่างที่เรารอนะครับผมอยากจะให้พวกเราชาวตำบลบางบานนะครับมาแสดงความขอบคุณกับคณะผู้แจกโดยการปรบมือก็อยากจะช่วยเหลือ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยไหวอยู่แล้ว
ผู้ประสบภัย
ไหว
น้ำในทางนะครับในที่นี้นะครับให้ความร่วมมือตลอด ตลอดจนที่เราอยู่นะครับคือ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยเอาอุ้มไปเลยดีกว่าอุ้มไปเลย
มูลนิธิเพียงเต็กตึงนะครับ
อุ้มข้าวไปเลยนั่นแน่นั่นแน่
นำโดยคุณ วิไลอัศวราชัยนะครับ
อุ้มไป
เขาเกื้อกูลอย่างไทยวิจิตรนะครับ ก็ได้นำสิ่งของนะครับมาช่วยเหลือพวกเราในวันนี้นะครับคือท่านศักดิ์การไทยวิจิตรนะครับท่านเป็นนายกสมาคมพ่อค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้ในนามเทศบาลตำบลบางบานนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงทุกท่านเลยนะครับที่กรุณา
นะครับได้ประสานกับทางมูลนิธิปอเต็กตึ๊งนะครับ พระนครกรุงเทพนะครับ แล้วก็ คุณวินัยนะครับอัศวราชันนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ สมาคมพ่อค้า จังหวัดบิดาของท่านสสเกื้อกูลด่านชัยวิจิตรนะครับต้อง กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เห็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลบางชะนีแล้วก็ชาวตำบลบางบาน ที่ได้นำสิ่งของมาให้ในวันนี้ครับ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ถวายความจงรักภักดีให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช